วันที่ 3 กันยายน 2563 กศน.อำเภอบ้านด่านลานหอย โดยการนำของนายสำราญใจดา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านด่านลานหอย บุคลากร และนักศึกษากศน.อำเภอบ้านด่านลานหอย ได้ร่วมกิจกรรม วันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ ประจำปี 2563 ภายใต้แนวคิด ส่งเสริมการเรียนรู้สู่กศน.ว้าว ณ บิ๊กซีสาขาสุโขทัย โดยภายในงานจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับ การจัดนิทรรศการแสดงผลงานของแต่ละสถานศึกษาจำนวน 10 บูธ ซึ่งกศน.อำเภอบ้านด่านลานหอย ได้แสดงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ 5D พรีเมียม การแสดงผ้าฝ้ายย้อมดินของบ้านวังหาด การมอบเกียรติบัตรให้กับภาคีเครือข่าย ซึ่งงานนี้นางจุ่มสมหารวงศ์ผู้บุกเบิกผ้าฝ้ายย้อมดิน ได้เข้ารับเกียรติบัตรครั้งนี้ด้วย การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งของนักศึกษา และบุคลากรกศน.
วุฒิป.6แต่ไปอยู่
การแสดง NFE Star Talent ซึ่งกศน.อำเภอบ้านด่านลานหอย ได้แสดงในชุด ผ้าฝ้ายย้อมดินถิ่นก่อนประวัติศาสตร์ โดยกศน.อำเภอบ้านด่านลานหอย ได้รับรางวัลชนะเลิศในการแสดงครั้งนี้
บ้านวังหาด แดนดินถิ่นก่อนประวัติศาสตร์อารยธรรมแห่งการล่าค้นหา มากมายด้วยภูมิปัญญาและเสน่ห์แห่งผืนพงไพร
งานครั้งนี้ กศน.อำเภอบ้านด่านลานหอย ขอขอบคุณภาคีเครือข่าย ครู บุคลากรกศน.และนักศึกษาทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ แล้วพบกันครั้งหน้าประจำปี 2564 ภาพ นายสมชายนาโตโนด สุภรัตน์คงที่รายงาน